สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับซิ่งอีกแล้วนะครับวันนี้ครับซิ่งจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ติดตามช่องทาง YouTube ของเราอยู่นะครับมาชมเจ้าตัว Nissan TEANA นะครับ แอล สามสิบสาม นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นโฉมล่าสุดแล้วก็เป็นโฉมสุดท้ายด้วยนะครับที่ Nissan Motor ทำการตลาด Nissan TEANA ในเมืองไทยนะครับ จะสังเกตได้เลยนะครับว่าด้านหน้าของเขาเนี่ยจะมีความโฉบเฉี่ยวนะครับแล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพของเจ้าตัว TEANA คันนี้ดีกว่าครับว่ามีความน่าสนใจแล้วก็ราคาของเขาเนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนตามที่ไปเลยครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว Nissan TEANA นะครับ สองจุดศูนย์ XE นะครับตัวรถเนี่ยมาในปี สองพันสิบเก้า นะครับสำหรับ TEANA โฉมนี้นะครับตอนที่ทำตลาดนะครับจะมีมา สี่ รุ่นนะครับจะมี หนึ่ง สองจุดศูนย์ XE สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล Navy แล้วก็เป็น สองจุดห้า ไปเลยนะครับคันนี้นะครับจะเป็นตัวเริ่มต้นของรุ่นเลยนะครับ ราคาของเขาเนี่ยณตอนจำหน่ายนะครับจะจำหน่ายเอาไว้ถึง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับเป็นมือสองแล้วนะครับ คุณลูกค้าประหยัดไป หกแสน กว่าบาทนะครับเราจำหน่ายเอาไว้เพียงแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่น กับ แปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับกับสภาพแบบกิ๊บๆเลยนะครับเลขไมล์น้อยๆนะครับ แปดหมื่น กิโลคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าน่าสนใจขนาดไหน มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับไฟหน้าของเขาเนี่ยจะสังเกตได้เลยนะครับว่าไฟหน้าของเขาเปลี่ยนแบบใหม่แล้วนะครับเวลาสตาร์ทก็จะมีไฟ Daytime Running Light ออกมานะครับผม ไฟหน้าโคมไฟหน้าจะเป็นแบบ rain projector นะครับ อ่าแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะครับ ตัวกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับกันชนหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับด้านนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ตัวสีรถเนี่ยจะเป็นสีขาว Storm White นะครับซึ่งตัวนี้สีขาวเนี่ยปกติเวลาเราออกจากศูนย์ก็จะต้อง สีเนี่ยเขาจะต้องเพิ่มเงินนะครับสำหรับสีขาว Storm White แบบนี้เดี๋ยวค่อยๆตามกันมาดูแล้วกันนะครับผม ด้านข้างนะครับไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับติดไว้ที่กระจกนะครับผมสำหรับรุ่น XE นะครับจะไม่มีกล้องรอบคันมาให้นะครับแล้วก็ไม่มีหลังคาที่เป็นซันรูฟมาให้นะครับ แต่ว่าจะได้เป็นกล้องถอยหลังนะครับผมอ่าแล้วก็ Keyless Go ก็มีมาให้เช่นเดิมนะครับตัวปุ่ม Keyless Go มีมาให้ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กลายธรรมดานะครับแม็กขอบสิบหกตัวนี้ได้ยางที่เป็นยางปีใหม่เลยยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมสำหรับด้านหลังนะครับตัว รูปโฉมหรือว่าไฟท้ายเนี่ยจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับรุ่นนี้นะครับผมแต่ว่าห้องเก็บสัมภาระของเขาเนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะครับแล้วก็จุของได้เยอะเลยนะครับโครงสร้าง body คันนี้ น่าจะสวยถูกใจหลายๆคนแน่นอนแล้วก็มีกล้องหลังนะครับจะซ่อนไว้ตรงด้านล่างนะครับตรงใต้ฝากระโปรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูภายในของเจ้าตัว Nissan TEANA คันนี้กันดีกว่าครับว่าลูกเล่นฟังก์ชันของเขาเนี่ยจะมีอะไรบ้างตามมาเลยครับ โอเค สำหรับเจ้าตัว Nissan TEANA สองจุดศูนย์ XE คันนี้นะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นนะครับ ตัวสลูปจะไม่มีนะครับ จะเป็นหลังคาธรรมดานะครับผมแล้วก็ตัวกล้องนะครับจะมีมาให้เฉพาะกล้องถอยหลังนะครับผม อ่ะออปชันต่างๆที่โดดเด่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับ ที่พวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับมาพร้อมกับ Cruise Control นะครับคันนี้แล้วก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับเลขไมล์ของเขานะครับใช้มาเพียงแค่ แปดหมื่น กับ เก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ ตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังจากโรงงานเลยนะครับ มาพร้อมกับตัวเบาะที่เป็นปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทางนะครับผม ปุ่ม start stop นะครับมีมาให้นะครับสำหรับรุ่นนี้ แอร์นะครับที่เป็นแอร์ดิจิตอลแบบแยกซ้ายขวาก็มีมาให้นะครับเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับลาย Kevlar ตรงคอนโซลกลางนะครับผมก็เพิ่มอารมณ์ดุดันนิดนึงนะครับหลักๆพื้นฐานก็จะมีมาให้นะครับแอร์หลังก็มีมาให้นะครับห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับที่ Nissan TEANA เนี่ยบอกเลยนะครับผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยนั่งสบายสุดๆเลยนะครับผม โอเคนะครับน่าจะประมาณนี้ไม่น่ามีอะไรละนะครับก็ใครที่สนใจนะครับเจ้าตัว Nissan TEANA นะครับ สองจุดศูนย์ XE คันนี้นะครับตัวโฉมสุดท้ายแล้วนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคานะครับจัดจำหน่ายเอาไว้เพียงแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจนะครับก็โทรมาสอบถามกับเจ้าหน้าที่เราได้นะครับคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ได้นะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับยังมีโปรโมชั่นฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ถึง สิบสอง เดือนด้วยนะครับหรือว่าจะเลือกรับขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับใครที่สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ ก็โทรมาสอบถามกับเจ้าหน้าที่เราได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก นะครับวันนี้นะครับซิ่งขออนุญาตลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ